ก็เดี๋ยววันนี้พาชมนะคะ กระบะกันบ้างนะ คันนี้น้องเป็นกระบะสี่ประตู Rocco นะ ที่ทำการแต่ง จี อาร์ เอส เข้าไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชมรอบคันเนาะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยละกันนะอ่ะด้านหน้านะคะเราทำการจัดแปลงเป็น จี อาร์ เอส นะคะ เก็บงานเป็นงานดำเงานะคะ พร้อมกับติดตั้งแผ่นกันกระแทกด้านใต้นะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ หรือว่าจะเป็นเรดาร์เตือนก่อนการชนมีหมดเลยนะคะ ออปชันของเขาที่ความปลอดภัยของเขานะคะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราทำการติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างเนาะช่วงล่างเราจัดชุดโช้คนะคะ ปีกนกนะคะแล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนยางนะ ตัวนี้เราใส่ยางเป็นยางโตโยต้านะคะ ขนาดใหญ่เนาะเป็นยางแบบสไตล์อ่าเป็นสายลุยนะต้องต้องเรียกว่าเป็นสายลุยเลยแล้วกันเนาะเพราะคันนี้ก็เราเปลี่ยนชุดโช้คนะคะ เปลี่ยนปีกนกเข้าไปนะคะแล้วก็จัดยางเป็นยาง ยี่สิบ นะคะคันนี้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยเนาะเก็บงานรอบคันนะคะคันนี้เราเน้นเป็นงานดำเงานะคะ กระจกมองข้างนะคะ อักษรนะคะ มือนะคะ มือจับก็ดำเงาด้วยเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะบันไดนะคะ บันไดข้างก็เราทำการเปลี่ยนบันไดข้างเป็น จี อาร์ นะคะ สวยๆเท่ๆบันไดข้างเหล็กนะคะ Rocco นะคะก็จะมีตัวบาร์นี้มาอยู่แล้วเนาะอันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ แล้วก็เก็บงานตัวกันชนท้ายนะคะ เก็บงานเป็นดำเงาเช่นกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว สี่ ประตู Rocco เนาะอ่ะชมภายในกันนิดนึงละกันนะคะสำหรับภายในเนี่ยเบาะเขาจะเป็นเบาะคู่หน้าจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตกแต่งดีไซน์เป็นแบบโทนดำเนาะ พวงมาลัยนะคะ มีปุ่ม multifunction มาพร้อมเลยนะคะ ที่พวงมาลัยเนาะหน้าจอขนาดใหญ่ชุดเครื่องเสียงก็ขนาดใหญ่นะคะสำหรับคันนี้เนาะก็ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนิดๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับกระบะนะคะ จริงๆเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกนะ เอาเป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวสตาร์ทเริ่มต้น แปดแสน กว่าเนี่ยมาแต่งแบบนี้ก็ได้นะ ก็ยังไงก็ฝาก ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากช่องของเซลมินนะคะโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะ